นี่นะครับทุกคนครับผมขับมาที่มืดมากเลยครับทุกคนน่ากลัวมากเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ แน่จริงก็ออกมาดิผีอย่าเจอผีอย่าเจอผีเว้ยผีเปลี่ยนน่ากลัวเลยผีผีออกมา ไม่เอาไม่คิดไม่เอาไม่คิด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 แน่จริงก็โผล่ออกมาดิผี มาหลังฝนย่อมดีเสมอแต่ไม่ใช่กับผมที่เป็นไรเดอร์เพราะผมเปียกหมดแล้วครับทุกคนโอ้ยฝนตกโอ้ยเปียกเปียกเปียก
ไม่เคยกลัวฝนและไม่กลัวฟ้า ยืนบนที่สูงสูงเท่ากับฟ้า ฟ้าปราบลมแสง ถ้าอยากเป็นทาง ยืนตรงเข้าขวาง ขวางทางผู้เดียว อยู่อย่างไม่กลัวมืดมัวจากฟ้า ยืนอยู่อย่างนี้เมื่อมีฝนมา ฟ้าปราบลำแสง ใจอย่างเป็นทาง ยืนตรงเข้าขวาง
ไหนล่ะครับฟ้าหลังฝนที่มีลุงให้เราดูเสมอดูสิยังไม่เจอลุงเลยทุกคนนี่ดู นี่ ลุงอยู่ไหนก่อนเอาเรื่องฝากกดติดตามด้วยนะครับ